เกจด้านหน้านะคะ Bird's Nest คอลลาเจนนะคะเปปไทด์สองแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมจ้ะทุกคน คอลลาเจนแบรนด์ดาราของเรานะคะ ไม่ได้มีนะคะ แค่ปลาค่ะแต่เรานี่เนี่ยทุกคนทุกคนทุกคน เรามีรังนกนะคะ รังนกสีทองเนี่ยแล้วก็มีข้าวญี่ปุ่นด้วยนะคะอ่ะต้นจุกจุกมาก โอ้โหดูดิ แน่นเต็มกระปุกมาก ไม่ได้ใหญ่แค่กระปุกนะจ๊ะ ตักเต็มเต็มจ้ะทุกคน ตักเต็มเต็มมาเลย เอออ่ะมาค่ะใส่ นะคะ ใส่กันเลยค่ะนะ ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจน pure แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูนะ ดูนะ ดูนะ นี่พอลงไปปุ๊บจ้า เดี๋ยวดูนะคะทุกคน โอ้โห คือแบบแก้วใส่ทะลุไปด้านหลังอะ เห็นไหมคะ คอลลาเจนนะคะ pure แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาจะทุกคนดู ทุกทุกคนเห็นไหมนี่ดูดิ ดูดิ เขาจะแบบลอยขึ้นเลยดูดิ ดูดิ ตัวนี้รังนกใส่เข้าไป จะไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ไปแบบส่งสัญญาณกระตุ้นเลยค่ะ ให้ร่างกายสามารถที่จะผลิตคอลลาเจนหรือสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน เป็นคอลลาเจนจากปลานั่นเองค่ะ ซึ่งปลาที่เราใช้เนี่ยจะเป็นปลาทิลาเพียเป็นปลาที่มีโปรตีนสูงที่สุด ทุกคนเห็นไหมนะ นี่ใช้การวันนี้นะทุกทุกคนจะเห็นเลยว่านี่เห็นปะนี่คือคอลลาเจนแท้นะที่แบบมันที่แบบมันลอยขึ้นมาแบบนี้เห็นปะเห็นปะเห็นปะใส่มากจ้ะทุกคนอ่ะมาดื่มสักหน่อยหนึ่ง อืออร่อยมาก คอลลาเจน pure แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่คาว ไม่ผสมแป้งแล้วก็ไม่ผสมน้ำตาลจ้า ดารา Orange ซี Orange Flavor ซีจ้า โอ้โห ทุกคนดูสิ ทุกคนดูสิ โอ้โห ดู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  ทุกคนดูสิ ดูสิ ดูสิอ๋อ ดูซองเนี่ยทุกคน โอ้ยสวยมาก จริงๆมากฉีกง่ายมากแม่ ฉีกง่ายมาก ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดมือก็ได้ เออ ทุกคนนี่ดู อุ้ย อุ้ยดม อุ้ยหอม หอม มาค่ะ ใส่ค่ะทุกคนใส่ค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ โอ้ยวิตามินซีเนี่ย โดสนะเขาบอกเลยว่าต้องถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ ต่อวันด้วยนะ ต่อวันด้วยนะ เพื่อการที่จะดูแลตัวเองในยุคแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋าวิตามินซีที่เราใช้เนี่ยเป็นเกรด pharmaceutical grade นะ หรือว่าเกรดที่ใช้สำหรับทำยา เป็นเกรดที่ดีที่สุดของวิตามินซีจ้า อือหือ อร่อยมากทุกคนจ๋า นี่คือราคาข้างกล่องเดี๋ยวจะทุกคนจ๋ากลับด้านไปอีกนะ นี่คือราคาข้างกล่องค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะแม่ เราไม่ขายค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ค่ะ เราขายหนึ่งกระปุกค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้าโอ้ซื้อหนึ่งอย่าง แถมไปอีกหนึ่งอย่างจ้า